นี่มีเจ้าหน้าที่มาติดต่อ
ค่ะ
อันนี้เป็นหมายค้นของศาลอาญาธนบุรีนะครับ เลขที่ค้น สาม แปด หกทับสองห้าหกเจ็ด นะ ลงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมหกเจ็ดนะครับ
ค่ะ
ให้ค้นห้องพักถนนสามเสน นะครับ แขวงบางค้อจอมทองกรุงเทพนะ
อันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะ
หมายค้นครับ อันนี้เป็นหมายค้นนะครับ
ค่ะเอ่อคนอะไรอ่ะ
เพื่อค้นนะครับสื่อลามกอนาจารและสิ่งผิดกฎหมายอื่นๆนะ ให้ค้นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ ตั้งแต่เที่ยงถึงหกโมงเย็นนะครับ ขออนุญาตตรวจค้นนะ
ครับของผมสวัสดิ์สุนทรครับ หัวสืบกองกับกองบังคับการครับบกสส
ค่ะ
อ่ะลองตรวจค้นนะ
อ่ะรบกวนกดรหัสนั้นนะครับ
อันนี้เอาไปทำอะไรอ่ะ
ต้องตรวจสอบครับ
ตรวจสอบหา
ผมมีหมายค้นนะที่
รบกวนเปิดรหัส ตามหมาย
สามารถเข้าถึง
เดี๋ยวหนูหาอันนี้ก่อนได้ไหมหรือว่าเปิด
ไม่เปิดเปิดเลย
จดใส่มือ
อ่ะโอเค ให้เขาจดรหัสไว้ ด้านหลัง
อันนี้หนูขออ่านได้ไหม
ได้ได้อ่ะอ่านเลย
ได้ได้อ่านเลย
กดกาจด
จากการตรวจค้นนะก็ได้พบสื่อลามกอนาจารนะครับ มีทั้ง สื่อลามกอนาจารเด็กและผู้ใหญ่นะครับ รวมทั้งเราเป็นผู้ผลิตคลิป สื่อลามกอนาจารเองนะ
อืม
อยากให้เซ็นรับหมายนะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะพาตัวไปที่สืบสวนนครบาลนะครับ เพื่อดำเนินการ